10 ประโยชน์ของมะเขือพวงรับประทานแบบสมุนไพรมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับ 1. รับประทานเป็นประจำช่วยย่อยอาหาร 2. มีประโยชน์ช่วยในการขับถ่าย 3. ช่วยป้องกันโรคริดสีดวง 4. ช่วยขับปัสสาวะ 5. ช่วยบำรุงตับ 6. ช่วยบำรุงไต 7. ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ 8. ลดอาการอักเสบและช้ำใน 9. บำรุงระบบประสาทและสมอง 10. ลดความเสี่ยงการเกิดฝีหนองภายในร่างกายครับ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ